สวัสดีค่ะวันนี้เสนอเมนู ผัดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ไข่มันแตกก่อนนะคะให้สุกก่อน ใส่หน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้เดินต้มไปแล้ว หน่อไม้ต้มไปแล้วนะคะ เลย ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ไม้ต้มแล้วนะคะเดินต้มใหม่ต้มสุกเลย สุกมาแล้วแหละแต่ว่าเรา ติดกระทะ โอ้ไข่ ผัดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อย ไม่หล่น โอเคคลุกคลิกเลย ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ไม่เค็มมาก น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยแล้วก็ ซอสนิดนึง ตาลนิดหน่อยค่ะ ไม่หวานมากนะคะอาหาร ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยหมูทอดค่ะ หมักแล้วนะคะ ซอสน้ำปลา ผงรสดี ใส่ลงไปเลยค่ะ ได้หั่นตอนนี้แข็งนะ หมูทอดนะคะ ทำเสร็จก็อย่างนี้ละผัดหน่อไม้ หมูทอดก็หมักง่ายๆเองค่ะมีซอสมี น้ำมันหอยมี ปลานิดหน่อยผงนัวไม่ใช่ผงนัว รสดี หมักแล้วก็ทอดเลยค่ะ เจ้าให้มากินข้าวลูก อ่ะ ขาอะไรเนี่ย